ฉันเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าไอพี่เฟียสเนี่ย <laughs> มันจะหยุดล่าผู้ชายได้สักกี่วัน
เฮ้ยแก
ก็จริงอะแก
อยากฟังความจริงแบบที่ไม่ต้องคิดเองเออเองไหมล่ะครับ เผื่อว่าจะทำให้ผู้หญิงที่ขี้อิจฉาบางคนได้ตาสว่าง
นี่พี่ว่าปันเหรอคะ
ก็ถ้ามีสมองก็ลองคิดดูสิครับ ผมว่านะ น้องเนี่ยช่วยเอาเวลาของตัวเองเนี่ยไปคิดเรื่องของตัวเองไม่ใช่ยุ่งเรื่องของชาวบ้าน แล้วถ้าผมจะเปลี่ยนกางเกงในหรือเปลี่ยนผู้ชายเนี่ยมันก็เรื่องของผม อ๋อแล้วจะบอกอะไรให้เอาบุญนะครับผมกับเลโอเนี่ยก็รักกันดีอยู่ไม่มีที่ให้เปรตที่ไหนมาขอส่วนบุญนะ อย่าเพิ่งกรี๊ดสิครับ ผมยังพูดไม่จบเลย แล้วแฟนของผมเนี่ยก็เด็ดขนาดที่ว่าผมลืมผู้ชายทุกคนเลย แต่น่าเสียดายที่น้องคงไม่มีโอกาสได้รู้ เพราะว่ามันเป็นของผม
ทำเป็นพูดดีไปเถอะค่ะ คนมักมากแบบพี่อ่ะใครเขาจะเอา
อย่ามาว่าแฟนพี่แบบนี้นะ
พี่เลโอ
ต่อให้เป็นรุ่นน้องที่คณะพี่ก็ไม่เกรงใจอยู่นะที่มาว่าแฟนพี่แบบเนี้ย โดยเฉพาะคนที่พี่รักขนาดนี้ เป็นไรไหม
ก็ไม่เป็นไรนะ
งั้นไปเถอะ
แรงไปปะแก มองละ